命がけの生存競争まだ終わらないから、果てない進化論掲げて今を生き抜け。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่ผมกับมิกแล้วนะครับผมแล้วก็เกม SAOMD นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็อาจจะมาบอก quest ใหม่กันนะครับซึ่ง quest ใหม่อันเนี้ยนะครับเป็น quest แจก skin นะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันก็คือ costume นั่นเองนะครับอันนี้ก็อ่าเป็น costume นะครับของน้องยุยนะครับในตัวใน rank นะครับซึ่งเป็นน้องยุยปีใหม่นั่นแหละนะครับที่เป็นอาธาตุมืดนั่นเองนะครับก็ quest อันนี้นะครับเขาบอกว่านะครับให้ทำภารกิจนะครับโดยนะครับนำน้องยุยนะครับตัวใน rank เนี่ยนะครับลงไปในทีมนะครับแล้วก็ทำ quest ใน quest หนึ่งนะครับในเนี้ยนะครับให้เสร็จนะครับหรือว่าทำ quest นี้ก็ได้นะครับให้เสร็จนะครับผมโอเคนะ quest ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดของน้องยุยนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับทำ quest ใน quest หนึ่งเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับชุดน้องยุยไปเลยนะครับซึ่งอ่าพอเรากดรับชุดน้องยุยมาแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ของขวัญนะครับนะฮะเราก็จะเจอชุดน้องยุยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ชุดน้องยุยกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะ let's go นะครับอ่ะ อ่ะนะครับท่านผู้ชมครับก็หลังจากที่เรานะครับทำการเปลี่ยนชุดน้องยุยมานะครับก็อ่า skin น้องก็จะประมาณนี้นะครับ skin น้องยุยนะครับก็จะอ่าชุดเปลี่ยนนะครับจากชุดเป็นสีชมพูนะครับตอนนี้ก็เป็นชุดสีแดงนะครับแล้วก็ใส่ผ้าคลุมสีขาวนะครับแล้วก็อ่าสิ่งที่หายไปก็คือจะเป็นกิฟของน้องเนาะนะครับกิฟของน้องจะติดอยู่ตรงเนี้ยนะครับนะครับท่านผู้ชมครับคือมันหายไปนะ นะครับก็อ่าถามว่าสวยไหมสำหรับผมนะก็คือสวยมากนะครับแต่ว่าสำหรับคนอื่นคิดยังไงนั้นผมไม่รู้หรอกนะครับนะฮะก็อ่าเผื่อมีคนถามอีกนะครับว่าเออแบบมันเปลี่ยนชุดยังไงครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าการเปลี่ยนชุดเนี่ยนะครับมันมันเปลี่ยนชุดยังไงนะไป อ่ะนะครับท่านผู้ชมครับก็อ่าก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่าเนาะก็อันนี้ก็เป็นรหัสรองของผมนะครับก็อ่าขอจากกันไปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOMD นะครับหรือว่าการเปิดกาชาของเกมนี้ได้เนาะนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า
夢とリアルの合間、混ざり合って溶け出した黒。